สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องซุนตินซีเฮดอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าซุนตินซีเฮดมีแค่ช่องเดียว นะ วันนี้ผมจะมา บอกว่า ถ้ายอดวิวหรือว่าการดูถึง 350 วิวหรือ 350 ครั้งนะครับ ผมจะมา แจกเกมโปรกับ แอปโปนะครับ ให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากให้ผมแจกเกมอะไรนะครับ ถ้าถึง 350 วิวเนี่ย อยากให้ผมแจกเกมอะไร นะครับ ทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะ คอมเมนต์ คลิปนี้แหละครับนะ โอเค อาจจะคุยไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ โอเค ถ้าถึง 311 วิวเมื่อไหร่ ผมจะทำคลิป แจกเกมนะครับ แล้ว ผมจะ ทำยังไง ผมจะเลือกมั่วๆอะไรแบบนี้ ผมจะเลือกตามใจผมไม่ได้นะ ผมจะเอาไปเลือกมั่วๆใน สุ่มคอมเมนต์นี่นะโอเคนะคลิป แล้ว ก็จบคลิปแล้วนะครับ จะมาบอกแค่นี้แหละ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันคลิปนี้กดไลค์ให้ถึง10ไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ โอเคไหม โอเค โอเค บ๊ายบาย